ครับกลับมาพบกันอีกครั้งในเบรกที่3นะครับเบรกนี้เราก็จะมาพูดกันแล้วว่าตกลงธนาคารมันเลวร้ายมันอันตรายมันน่ากลัวอะไรยังไงขนาดไหนครับคุณอารัชครับ
ครับผม
ต่อจากเนื้อหาในเบรกที่2เมื่อกี้เราโยงไปถึงฟิลิสตีนและเราก็พูดถึงเรื่องสงครามโลกทั้ง2ครั้ง
ครับผม
แล้วก็เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นอยู่ในอเมริกาแล้วก็ยุโรปครับ
ครับผม
มันเกี่ยวกับธนาคารยังไงครับ
ธนาคารเนี่ยนะเป็นแหล่งเงินทุนสำคัญ
ครับ
ในการทำสงครามทั้งสองครั้งของยุโรปก็คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ครับ
และก็สงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
โดยที่มีนายทุนเดียว ก็คือธนาคารของรอธไชลด์
อือฮึเป็น
ธนาคารรอธไชลด์เนี่ยเป็นธนาคารที่ยังคงเปิดดำเนินการจนกระทั่งปัจจุบัน
ครับ
ปัจจุบันธนาคารรอธไชลด์เนี่ยนะเป็นที่ปรึกษาทางด้านการเงินเขาเรียกเป็นอุลามาทางด้านการเงิน
อืมอเลมมาก
ตั้งตัวไม่จำเป็นต้องเป็นธนาคารโลก แต่ธนาคารโลกและธนาคารอื่นๆถือเป็นเครือข่ายของธนาคารรอธไชลด์
อือฮึ
แต่ธนาคารรอธไชลด์ถือเป็นตัวเอ ถือเป็นพระเอกและจะครอบครองและจะถือเอาเฉพาะธุรกิจที่เป็นแหล่งทรัพยากรหลักของโลกอย่างเช่นเหล็ก
ครับ
อย่างเช่นน้ำมัน พวกนี้ก็จะมีการ พันธมิตรสำคัญกันระหว่างธนาคารรอธไชลด์และก็นายทุนผมยกตัวอย่างบริษัทเหล็กในปัจจุบันนะที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มีแหล่งแร่เหล็กที่มากที่สุดในโลกปัจจุบันเนี่ยก็คือบริษัทมิตตาล
ครับ อือฮึ
บริษัทมิตตาลเนี่ยมีสถาบันการเงินหลักที่ support บริษัทมิตตาลคือสถาบันการเงินธนาคารรอธไชลด์
อืม คือ ธนาคารรถชายเนี่ยจับเฉพาะธุรกิจใหญ่ๆธุรกิจหลักๆแล้วก็ไม่ประกาศตัวชัดเจนว่าฉัน
ใหญ่ๆใหญ่ๆ แต่ไม่ใช่ว่าแต่ว่าไม่ใช่ไม่มีความสัมพันธ์อย่างอื่นนะ
อือฮะ
แต่เขาใช้ระบบเครือข่ายและอำนาจในการที่จะส่งตัวแทนของเขา
ครับ
ทางด้านการเงินเนี่ย ไปทำงาน
อือฮึ
โดยการที่เขาผูกขาดรูปแบบทั้งหมดการเงินทั้งหมดอยู่แล้วระบบการทำงานระบบการล่าอาณานิคมทั้งหมดเนี่ยเขาผูกขาดไว้กับมือของเขาหมดแล้ว
ครับ
อย่างเช่นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองเนี่ยนะฮะเป็นการที่ทำให้ยุโรปเนี่ยเข้าสู่ภาวะอดอยากภาวะเดือดร้อนภาวะของการที่จะต้องหนึ่งการทำสงครามจะต้องมีการลงทุนในการสู้รบปรบมือกัน
ครับ
ลงทุนในการคิดค้นยุทโธปกรณ์
ครับ
ลงทุนในการซื้อ material วัตถุดิบลงทุนในการ
เสบียง
เสบียงอาหารลงทุนในการจ้าง
ครับ
ทหารที่มารบต้องจ้างนะฮะ
ทหารพราน อือฮึ
ลงทุนในการที่ประเทศต่างๆต้องจ้างทหารไปออกรบ
อืม
material คนที่อยู่เบื้องหลังระบบ การพัฒนาอาวุธทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับ
ก็คือยิว
อือฮึ
ในยุคแรกๆยิวนักวิทยาศาสตร์ยิวเนี่ยที่อยู่ออกมาจากยุโรปหลั่งไหลมาจากยุโรปเนี่ยแข่งขันกันทางด้านเคมีในเรื่องของการคิดค้นระเบิดใครระเบิดได้รุนแรงกว่าก็จะชนะ
อือฮึ
อังกฤษเนี่ยนะฮะรบกับเยอรมัน เป็นไปได้ไหม อังกฤษในขณะนั้นที่ประกาศสู้รบกับเยอรมันเนี่ยอังกฤษจะต้องซื้อ สารเคมีที่มาทำระเบิดจากเยอรมัน
อืม
เป็นคุณอับดุลฟัตตาห์คุณอับดุลฟัตตาห์จะกล้ารบไหม
ไม่
ไม่กล้ารบ
เอาเอาอาวุธของเขาแล้วจะไปรบกับเขา
ครับผมแต่ธนาคารรถชายและตระกูลรถชายเนี่ยมีอำนาจมากจนถึงขนาดที่ว่าสามารถกำหนดผู้ชนะได้
ครับ
โดยการกำหนดผู้ชนะได้โดยการที่ทำให้อังกฤษเนี่ยอยู่ในภาวะที่เกือบจะแพ้
อย่างนั้นเลย อ่ะฮะ
และเพราะว่าการมองตามรูปมวยนะฮะอังกฤษไม่สามารถที่ชนะเยอรมันได้
ครับ
เนื่องจากว่าเยอรมันเนี่ยนะฮะ เป็นผู้ที่กุมทรัพยากรทางด้านการทำลายล้างอยู่แต่ก็ยังเสนอหน้าที่จะกล้าไปรบกับเยอรมัน
ครับ อือฮึ
และสุดท้ายแล้วนะฮะตอนใกล้ๆจะสิ้นสุดสงครามเนี่ยอังกฤษก็ทำท่าจะลำบาก แต่ใครฮะอยู่เบื้องหลัง support ทางด้านการเงินอังกฤษต้องเป็นหนี้มหาศาลนะฮะ
เพื่อเอาตัวเองให้ชนะในสงครามนั้น
เพื่อให้ตัวเองให้ชนะ และนายทุนที่อังกฤษเป็นคนกู้เนี่ยนะให้กู้ไปกู้ธนาคารนั่นก็คือนายทุนรถชาย
ครับ ครับ
นายทุนรถชายเนี่ยเป็นคนให้อังกฤษกู้ จนกระทั่งอังกฤษเนี่ยสามารถชนะสงครามแต่ไม่ได้ชนะด้วยเงินกู้อย่างเดียว รถชายเปลี่ยนสถานะนิดเดียวทำให้อังกฤษชนะโดยการดึงนักวิทยาศาสตร์ในเยอรมันคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวยิวเนี่ยนะมาคิดค้นสูตรระเบิด ใหม่ที่สามารถผลิตได้ในอังกฤษเอง
ครับ
แล้วก็มีรับอำนาจการทำลายล้างที่มากกว่าก็เลยชนะเยอรมันได้
โดยที่ ตัวเองจัดสรรเงินทุนให้
จัดสรรเงินทุนได้
แล้วหาคนมาทำงานให้ด้วย
แต่จริงๆแล้วจะให้คนมาทำงานให้คนมาทำงานให้ตั้งนานแล้วก็ได้
อือฮึแต่ต้องยั้ง
แต่จำต้องบีบอังกฤษ
ครับ
ให้อังกฤษ จนมุมก่อน
หลังชนฝาไม่มีทางออกคุณต้องเอาเงินผม
ข้อเสนอทั้งหลายเนี่ยฉันจะเอาอะไรก็ตามเนี่ยท่านต้องประเคนให้แล้วนะ
ครับ
ฉันมีวิธีที่ทำให้ท่านชนะได้
อืม
ไม่งั้นท่านจะเอาเงินเท่าไหร่บอกมา
อังกฤษยอม
ต้องการอะไรบอกมา
ครับ
จัดให้หมดตัวหมากตัวเนี้ยเก็บไว้ตั้งนานแล้วแต่ไม่ยอมเอามาสุดท้ายแล้วก็ต้องเอามา
อืม เอามาปุ๊บอังกฤษสามารถผลิตอาวุธของตัวเองได้
ก็สามารถพลิกสถานการณ์ ในขณะเดียวกัน ขณะที่ดึงให้เงินทุนอังกฤษ
ครับ
แล้วก็ ดึงนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้มาเนี่ย
ครับ
ขณะเดียวกันเงินที่เคยให้เยอรมันเนี่ยก็ตั
อืม
ดยังไง สงครามรบกันทั้งสองครั้งเนี่ย ตระกูลรอธชายที่อยู่ในเยอรมันที่อยู่ในอังกฤษตระกูลเครือข่ายอื่นๆที่อยู่ในเยอรมันที่อยู่ในยุโรปเนี่ย
ครับ
ทำหน้าที่อะไรรู้ไหมฮะ ทำหน้าที่ในการจัดหา
ทหาร
นายหน้าเป็นนายหน้าหาทหาร
ครับ
กินหัวคิวอย่างเช่นรบกับต้องการให้ทหาร1
อือฮึ
ล้านคน
ครับ
เอาหัวคิวคนละ$1
อืม
หรือว่า1 ปอนด์ เนี่ยเงินก็เข้าธนาเงินก็เข้ารถชาย
ได้ละล้านปอนด์
ได้ละล้านปอนด์ล้านปอนด์สมัยนั้นก็ไม่ใช่น้อยๆ
ครับ ครับ
นี่ผมสมมติตัวเลขที่จริงผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ที่แน่ๆก็คือว่า
เขาใช้วิธีทำนองนี้
ใช้วิธีอย่างนี้แล้วก็เป็นที่ชัดเจนว่ารถชายอยู่เบื้องหลังในการที่จัดสรรหา ทหารรับจ้างให้กับบรรดาประเทศที่ทำสงครามทั้งหลาย
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษไม่ว่าจะเป็นยุโรปไม่ว่าจะเป็นเยอรมันทั้งหลาย ทหารรับจ้างทั้งหลายเนี่ย รอธชายจัดการให้หมดแล้วก็ได้หัวคิวแล้วก็จัดส่งวัตถุดิบให้
แล้ว
ขายอาวุธให้แล้วก็เรื่องของเงิน backup ก็จัดการให้สุดท้ายแล้วยุโรปสิ้นสงครามมีประเทศแพ้มีประเทศชนะแต่ทุกประเทศตกสถานะเดียวกันคือเป็นหนี้ธนาคารรอธชาย
ตัด อือฮึ ครับ
อังกฤษเป็นหนี้เยอะสุด
อืมเพราะว่าตัวเองชนะ
ก็เลยชนะ
อ่า
ต้องทุ่มทุนสร้างมหาศาลกว่าจะชนะละครฉากนี้ขึ้นมาได้
เยอรมันเป็นหนี้น้อยหน่อยเพราะว่าตอนหลังถูกตัดสัมพันธ์
ถูกต้อง ยิ่งสงครามโลกครั้งที่สองยิ่งหนักเข้าไปอีก
ครับ
มีการไปวางแผนผู้ชนะ ในอเมริกา
ครับ
แล้วก็ดึงอเมริกาประคองอเมริกาไว้จนถึง ขั้นสุดท้าย
ครับ
เพื่อที่จะให้อเมริกาขึ้นมาแทนที่อังกฤษและรักษาอังกฤษไว้ในระดับที่ว่าเป็นสถาบันของอดีตผู้นำ
อือฮึ ครับ
และก็ให้ดูเป็นผู้ดีอังกฤษไว้แค่นั้นแหละเหลือแค่สถาบันความเป็นผู้ดี แต่ต้องการเปลี่ยนพระเอกใหม่
ให้เป็นอเมริกา
ก็คือให้เป็นอเมริกาให้เป็นพระเอกของโลกให้เป็นพระเอกให้ตอนเนี้ยตอนก่อนหน้านี้อเมริกาอยู่ในสถานะของคนบ้านนอก
ครับ
คนที่ไม่มีอันจะกินไอ้พ่อค้าใหม่ผู้ดีใหม่
เป็นทวีปใหม่ ครับ
ที่ไปรวยเอาใหม่ๆแล้วก็ยังไม่ถูกการยอมรับจากบรรดาขุนน้ำขุนนางยุโรป
ครับ
แล้วก็ชาวยุโรปทั้งหลาย สิ่งที่อเมริกาได้ทำก็คือทำให้ยุโรปชนะสงครามกับนาซี
อือฮึ
ก็เลยทำให้ ชนะสงครามกับญี่ปุ่นแล้วก็ชนะสงครามกับบรรดานาซีทั้งหลายนี่ก็ทำให้ อังกฤษเนี่ยอเมริกาเนี่ย
อเมริกาเนี่ย
สามารถที่จะเป็นฮีโร่ได้
ครับ
ในชั่วข้ามคืนเพราะวันนั้นถ้าอเมริกาไม่มาช่วยยุโรปก็แย่
อืม
มาในนามของลักษณะของตอนนั้นเป็นพระเอกคาวบอยขี่ม้าขาวมาช่วยแต่ตอนนั้นไม่ใช่มันเป็นพระเอกที่ขี่กางเกงยีน
ขี่ม้าขาวหมดเลย ครับ
นุ่งกางเกงยีนรีวายนะฮะวัฒนธรรมการนุ่งยีนก็เลยตามมาด้วยเนี่ยค่อยว่ากันอีกเรื่องนึง
อือฮึ
นะฮะ
แสดงว่าตอนสำหรับคนที่ไม่รู้เลยนะตอนครั้งที่สองนี่ก็ยังคงเป็นสงครามระหว่างยุโรปกับเยอรมัน
ครับผม
แล้วก็ พันธมิตรของฝั่งเยอรมัน
ครับผมและ
อเมริกันเข้ามาทีหลังเลยเป็นพระเอก
เข้ามาทีหลังครับ เข้ามาทีหลังแต่คุณเชื่อไหมฮะคุณอบุฟตาดูเชื่อไหมฮะว่าจะทำสงครามสักกี่ครั้งเนี่ยนะฮะ
ครับ
ข้อเสนอของยิวไม่เคยเปลี่ยน
อือฮึ
ข้อเสนอในการให้ยืมข้อเสนอในการที่จะ
จัดหากำลังพล
จัดหากำลังพล
หาทุกอย่างให้
คือเรื่องคืนเงินเรื่องกำไรเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยคุยกันเรื่องธุรกิจอยู่แล้วแต่มีข้อเสนอหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนและก็เสนออยู่ตลอด
ครับคือ
คือขอดินแดนปาเลสไตน์
มันเกี่ยวข้องยังไงครับ
เขาต้องการดินแดนเนี่ย
อ่าฮะ
ในสมัยหนึ่งนะฮะ ทีดอร์เฮอร์เซลเนี่ย เขาเขียนตำราขึ้นมาเนี่ยก็คือรัฐอิสราเอล
ครับ
นะฮะสมัยนั้นเนี่ยรถชายเนี่ย เขาก็ไปเยี่ยมฟิลิสตีน เขาก็บอกประเทศนี้จะต้อง ถูกปกครองด้วยชาวยิวแล้ว
อืม
เราต้องการดินแดนตรงเนี้ยมาเป็นของชาวยิว
ครับ
เพราะจะเป็นดินแดนแห่งสนธิสัญญา ขั้นแรกเนี่ยนะเขาเข้าไปขอกับ คอลิฟะห์ที่ตุรกีเข้าไปขอหลายครั้งเสนอเงินให้หลายครั้งเขาถูกปฏิเสธทุกครั้ง
ครับ ก็ถูกปฏิเสธ ครับ
ทำยังไงล่ะฮะแผนการก็คือทำให้ประเทศ อิสลามของเราในยุคนั้นเนี่ยพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งโดยการที่ไปเข้าร่วมกับเยอรมัน
อือฮึ
ก็เลยพ่ายแพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งตกเป็นประเทศแพ้สงคราม
ครับ
ก็เลยเกิดการขีดไม้บรรทัดขึ้นบนแผนที่อันนี้ของฝรั่งเศสอันนี้ของอังกฤษอันนี้ของอังกฤษอันนี้ของฝรั่งเศส
แบ่ง อาณานิคม ทำให้อำนาจการปกครองของประชาชาติอิสลามเนี่ย
ก็ย่อยลง
ถูกหั่น
ถูกหั่นออก
ด้วยกับชื่อประเทศ
ครับผม
ความสัมพันธ์ก็น้อยลง
แล้ว ก็ความแตกแยกในสังคมที่มันเกิดขึ้นด้วย
ครับ
มีแต่ละที่ก็จะมีผู้นำผู้มีอำนาจอะไรพวกนี้คอมเมนต์กันอะไรกัน
อือฮึ
นินทากันนะฮะ ใส่ร้ายกัน
ยิวก็แทรกแซงได้ง่ายละ
ยิวก็แทรกแซงเรื่องนี้แล้วก็อาศัยความตักขัดแย้งของมุสลิมเราเอง
ครับ
มาเป็นเชื้อแล้วก็ หั่นประเทศมุสลิมที่เป็นอาณาจักรใหญ่ๆเนี่ยออกเป็นประเทศย่อยๆๆๆๆ
แล้วเมื่อกี้จากที่บอกว่า ช่วยอังกฤษไว้ได้สองครั้งเนี่ยครั้งแรกอังกฤษเป็นผู้ชนะครั้งที่สองอังกฤษถูกอเมริกามาช่วยไว้แต่อังกฤษก็ยังรอดไม่แพ้สงคราม
ครับผม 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 ชาวยุโรปทั้งประเทศนะฮะทั้งยุโรปเลยติดหนี้
แสดงว่า
อเมริกา
แสดงแสดงว่านอกจากหนี้สินที่เป็นจำนวนเงินเนี่ยติดหนี้พันธสัญญาที่บอกว่าจะต้องเอาดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยให้อยู่
มันไม่มีแค่นั้นด้วย สนธิสัญญาไอ้เรื่องของการยกดินแดนเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีการยอมแต่ที่ความต้องการอย่างปรารถนาสูงสุดเนี่ย
ครับ
อยากเอาตรงเนี้ย จริงๆจริงๆประชาคมโลกก็ไม่ยอมในทีแรก
อือฮึ
แต่มีอเมริกาประเทศเดียวนะที่ยกมือสนับสนุน
ครับ
ให้
ครับ
อนุญาต แต่ด้วยความดื้อดึงในการใช้กำลังและการอพยพเข้าไปของชาวยิวโดยที่ไม่ขาดสายแล้วก็ด้วยกับเม็ดเงินที่รถชายทุ่มเข้าไปในตอนนั้นเนี่ยในตกประมาณปี
อือฮึ
1950 1960 ช่วงนั้นนะใหม่ๆที่อพยพเข้าไปใหม่ๆเลยนะฮะ
ครับ
ประเทศแรกๆไม่ได้ถูกชื่อว่าประเทศอิสราเอลและจะไม่มีใครเรียกประเทศว่าประเทศอิสราเอล
ถูกเรียกว่า
แต่ถูกเรียกว่าประเทศรอชชัย
อืม
ในยุคแรกๆจะถูกเรียกว่าประเทศรอชชัย
บ่งชี้ให้เห็นถึงตัวผู้อยู่เบื้องลึกเบื้องหลังอย่างชัดเจน
ครับผม ครับผมก็เนี่ยฮะด้วยกับการที่เข้าไปทีแรกไปซื้อที่ดินจากบรรดาชาว
ครับ ปาเลสไตน์ที่อยู่ในพื้นที่
ปาเลสไตน์ แล้วก็พอซื้อไปก็มีการครอบครองอ้างสิทธิการครอบครองโดยชอบธรรมแล้วก็ค่อยๆขนคนเข้าไปอยู่ไปซื้อดินแดนในทะเลทรายอะฮะ
ครับ อือฮึ
ไปซื้อดินแดนในทะเลทรายซื้อตรงไหนก็มันไม่มีราคาดินแดนทะเลทรายแห้งสุดท้ายแล้วเขาก็ ยึดครองประเทศ
ครับ
ด้วยกับ การที่เขาอ้างสิทธิ์ในการครอบครองดินแดนของเขา
อือฮึ
นะสุดท้ายแล้ววันนี้ปาเลสไตน์เราอยู่ยังไงเราก็เห็นอยู่แล้วว่าตกในสภาพยังไง เบื้องหลังนะอยู่แค่ระบบการเงินนั่นเองการควบคุมด้านการเงินของชาวยิวแค่นั้นเอง
ครับ
มันมีหลักฐานนะฮะในเรื่องของการที่ชาวยิวมันเป็นผลร้ายในเรื่องของการที่ว่าคนพวกนี้เนี่ยมันนอกจากที่จะขอดินแดนอย่างเดียวเนี่ยมันจะ มีเรื่องข้อตกลงทางด้านการผูกขาดทางด้านเศรษฐกิจหลายๆด้านไม่ว่าเป็นการแบ่งแยกกันระหว่างอังกฤษและก็ฝรั่งเศสในสมัยนั้นนะก็เพื่อที่จะแบ่งกันเอาน้ำมัน
ครับ อือฮึ อืม
จัดสรรผลประโยชน์กันคุณเอาตรงนี้นะฉันเอาตรงนี้ฉันเอาตรงนี้คุณเอาตรงนี้การขุดคลองสุเอซเนี่ยนะฮะ
ครับ
ให้มาทะลุทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยเพื่อเหตุผล อะไร เหตุผลเดียว ในการที่จะทำยังไงก็ได้ที่จะเอาน้ำมันจากตะวันออกกลางเนี่ยนะฮะมาอังกฤษให้มันใกล้ที่สุด
อือฮึ
ไม่ต้องไปอ้อมแหลมกุดโฮปนะฮะไม่ต้องไปอ้อมแอฟริกาอยู่แล้วก็ขึ้นมาถึงอังกฤษมันไกลแล้วก็ค่อนข้างจะเสี่ยง
เจาะทางให้เลย
เจาะทางให้เลย เจาะทางให้เลยนะฮะพี่น้องรู้ไหมฮะว่าใครเป็นคนรับเหมาขุดคลองสุเอซ
ตระกูลรถชาย
ตระกูลรถชาย
สัก1 ใน 5คนของ พี่น้อง
ตระกูลรถชายที่อังกฤษนั่นแหละฮะเป็นเครือข่ายที่อังกฤษตอนหลังเนี่ยมายุบรวมเป็นอังกฤษหมด
อืม
ตอนหลังเนี่ยฮะเขาผนวกกำลังเขาก็แยกกันตอนแรกเฉยๆแต่พอเขาแข็งแล้วเนี่ยเขาผนวกกันหมดเลย
ครับ คุมทุกอย่างและก่อสร้าง
คนทุกอย่างแล้วถูกต้องครับ
ค้าขาย
ค้าขายการค้าอาวุธวัตถุดิบแหล่งพลังงานเขาครอบคลุมหมดแล้ว
ธนาคาร อืม
มันเขาไม่เหลืออะไรแล้ว นะฮะร็อกกี้เฟลเลอร์ดูแลเรื่องของน้ำมันในอเมริกา
ครับ
แล้วก็ตะวันออกกลางนะฮะโดยผ่านทางพวกบริษัทอะไรบ้างฮะ BP British พวกนี้ฮะ British Petroleum นะฮะเรื่องของพวกน้ำมันเชลน้ำมันอะไรต่างๆพวกนี้มันก็
ครับ
หมดแล้วนะฮะไม่เหลือแล้ว
ซึ่งทั้งหมดมีเบื้องหลังมาจากธนาคาร
ที่เราเห็น ครับผม
รถชาย
นอกจากธนาคารรถชายแล้วเนี่ยมันจะตอนหลังธนาคารรถชายลดบทบาทล
ครับ
งโดยการใช้ระบบทุนแบบใหม่โดยการเคลื่อนทุนลักษณะแบบใหม่โดยสถาบันรถชายเหลือแค่เพียงสถาบันที่ยังคงเปิดเป็นทางการไว้
อือฮึ
แต่ลักษณะว่าอยู่นิ่งแล้วไม่ได้กระเพื่อมความเป็นมหาอำนาจมาก
ครับ
แต่จะส่ง จะอยู่เบื้องหลังมากกว่าแต่จะส่งธนาคารอื่นที่อยู่ในเครือข่าย ไปทำงานแทนโดยกับคนที่เป็นลูกมือของเขา อย่างเช่น เรารู้จักจอร์จโซรอสใช่ไหมฮะ
ครับ
จอร์จโซรอสเนี่ยเป็นตัวทำให้ประเทศทั้งประเทศไหนเนี่ยล่มจมก็ได้ ประเทศไหนเฟื่องฟูก็ได้อันนี้จริงๆด้วยกับระบบ
โดยกับระบบธนาคาร
เปลี่ยนไปแล้วครับ เปลี่ยนไปแล้วไม่ใช่แค่ธนาคารแล้ว ระบบ หุ้น
หุ้น
ระบบตลาดการเงิน
ครับ
ระบบตลาดไม่ว่าจะเป็น NASDAQ ไม่ว่าตลาดการเงินไทยไม่ว่าจะเป็นนิเคอิทั้งหลายเนี่ยฮะถูกควบคุมถูก พี่น้องเคยดูหนังเรื่อง Matrix ใช่ไหมผมเนี่ยเคยดู
อือฮึ
มันจะมีเขาเรียกว่า ฝนข้อมูลนะ ที่มันลงมาเนี่ยมันจะมีกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งนะ
อือฮึ
ในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตทั้งหมดเนี่ยกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งมันจะมีคอมพิวเตอร์ซูเปอร์คอมพิวเตอร์อยู่ชุดหนึ่งที่คอยประมวลข้อมูลทั้งหมดในด้านเศรษฐกิจโลกทั้งหมดนี่นะ แล้วก็มาประมวลแล้วก็หาคำตอบแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับคนที่ควบคุมมันจริงๆแล้วก็คอยที่จะให้ประเทศนี้ขึ้นประเทศนี้ลงอย่างเช่น วิกฤตต้มยำกุ้งบ้านเราเนี่ย
ครับ
มันไม่ได้เกิดขึ้นเพราะว่าธนาคารซะทีเดียว
อืม
แต่มันก็เกิดขึ้นแค่คนไม่กี่คนในประเทศแล้วก็ผู้นำบางคนอย่างเช่นผมยกตัวอย่างชาติชายชุนหวัน
ครับ
ในยุคแรกๆเนี่ยเปลี่ยนประเทศไทยจากประเทศกสิกรมาเป็นประเทศนิกก็คือประเทศที่จะพัฒนาไปสู่ประเทศที่กำลังพัฒนา
อือฮึ
เราอยากเป็นนิกกันจำได้ไหมสมัยนั้นอยากเป็นนิกกัน โดยการที่ทำให้ประเทศเราเป็นผู้ประเทศมีการลงทุนทางด้านอุตสาหกรรมสูง
อืม
ไปกว้านที่นาสร้างโรงงานอุตสาหกรรมแถววังน้อยแถวอยุธยาแถวนะครับภาคตะวันออกของเราเนี่ยก็เปลี่ยนจากสถานะของการเป็นประเทศกสิกรมนะฮะที่มั่นคงอยู่แล้วที่ยั่งยืนอยู่แล้วก่อนหน้านี้เราส่งไม้สักและก็ข้าวสารนะฮะออกเป็นรายได้หลักของประเทศซึ่งก็อยู่ได้ไม่ได้ลำบากบำบนอะไร
ครับ อืม ครับ
แต่พอเราเปลี่ยนประเทศมาเป็นประเทศอุตสาหกรรมเนี่ยระบบการเงินเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง
มาเป็นนายทุนให้กับเรา
มาเป็นนายทุนแทนและระบบการเงินออนไลน์เนี่ยก็คือตลาดวงการ ตลาด หุ้นเนี่ยนะ ทั่วโลกเนี่ยมันต่อเนื่องกันหมด จอร์จ โซรอสเนี่ยนะฮะ ปั่นหุ้นเขาเรียกว่าปั่นหุ้นเนี่ยนะเทขายซื้อเก็งกำไรดู ยกประเทศนึงให้แบบ สุดๆเหมือนกับเจริญสุดๆให้แต่ละคนในประเทศเนี่ยค่อนข้างจะ
อือฮึ
เห่อเหิมในการที่จะให้พัฒนาประเทศมีการเก็งกำไรของบรรดานายหน้าเพื่อให้ทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์มีมูลค่าสูงสูงกว่ามูลค่าจริงสัก10
ครับ
เท่าก็ยังทำได้ ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันป่องมันพอง
ซึ่ง
คล้ายๆที่เขาเรียกว่าฟองสบู่แตก
จริงๆมันก็ไม่มีอะไรเลยนอกจาก ชาร์ตตัวหนึ่งที่มีตัวเลขแล้วก็
ถูกต้องครับชาร์ตตัวหนึ่งที่เราไปดูว่าประเทศไทยประเทศไหนจะดูมันมีเจริญมันมีเศรษฐกิจดีไม่ดีดูที่ค่า GDP
อืม
ดูที่การซื้อการขายแต่ไม่ดูที่เงินเก็บอ่ะ
อือฮึ
แปลกนะฮะคนเราเนี่ยถ้าเราดูผมกับลุงฟัตตาจะรู้ใครรวยกว่าดูที่ไหน
เงินทรัพย์สินที่ผมมี
ดูที่มีใครมีเงินเท่าไหร่
ครับ
แต่ไม่ใช่
ระระบอบนี้เนี่ย
แต่ วิธีการดูของระบบเนี่ยค่า GDP เนี่ยดูว่าคุณใช้เงินแค่ไหน
อืม
เขาถือว่าอ๋อ
คุณใช้เงินเยอะแสดงว่าประเทศคุณกำลังพัฒนา
ประเทศคุณกำลังพัฒนาเขาต้องดูที่การใช้
อืม ครับ
คราวนี้แหละประเทศก็มันถูกเร่งในการใช้คราวนี้เงินในการใช้ต้องมีแหล่งเงินทุน
อืม
ตอนนั้นเนี่ย รัฐบาลประกาศค่าเงินคงที่ให้คงค่าเงินคงที่อยู่ที่25 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ
ต่อ US สหรัฐครับ
แล้วก็เปิดให้มีการเคลื่อนทุนภายนอกเข้ามาในเมืองไทยได้ ทำให้เมืองไทยเนี่ยกล้าที่จะ นายทุนไทยเนี่ยคือธนาคารแล้วก็เปิดอีกหน้าต่างนึงก็คือบรรดาไฟแนนซ์ทั้งหลาย
อืม
ให้สามารถหาแหล่งเงินทุนภายนอกเข้ามาได้ ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่า
ครับ
เพราะรัฐบาลประกันไงฮะประกันค่าเงินที่มันคงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง
อืม
พอไม่มีการเปลี่ยนแปลงปุ๊บเนี่ย ทำให้มีเงินทุนที่มันมีดอกเบี้ยถูกกว่าธนาคารไทย คราวนี้แหล่งเงินทุนในประเทศเนี่ยก็ไปกู้เงินจากข้างนอกเนี่ยด้วยอัตราดอกเบี้ย 1% แต่มาปล่อยกู้ในเมืองไทยด้วยอัตราดอกเบี้ย6% มีกำไร
อืม ครับ อืม
ใครจะไม่เอามีกำไรอีก 5% ก็ต้องทุกคนต้องเอาพอเอาคราวนี้สถาบันการเงินในเมืองไทยหลายๆที่เนี่ยก็แห่กันไปเอาเงินทุนเพื่อที่จะมาตอบสนอง GDP ที่ว่าเนี่ย
ครับสุดท้ายก็ในความเป็นจริงก็คือเราเป็นหนี้แต่
สุดท้ายแล้ว เราเป็นหนี้
GDP เพิ่มขึ้น
GDP เพิ่มขึ้นสุดท้ายแล้วประกาศครับพอมันถึงฟองสบู่มันเต็มที่แล้วเนี่ยฮะเศรษฐกิจมันอิ่มเต็มที่แล้วเนี่ยมันไม่รู้จะไปไหนเพราะมันมีแต่ตัวเลขหลอกทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ครับ อือฮึ
รัฐบาลประกาศ
ฟองสบู่แตก
ฟองสบู่แตกประกาศเงินบาทลอยตัวจนมันทะลุหลัก50กว่าบาทต่อดอลลาร์
ครับ อือฮึ
คราวนี้ล่มจมฮะสถาบันการเงินทั้งหมดล่มจมหมด
ไม่มีเงินไปใช้หนี้
สถาบันที่ไปกู้เงินเนี่ยเคยกู้เงินมา1ล้านดอลลาร์กลายเป็น 3ล้านดอลลาร์
ครับ อืม
หนี้สินล้นพ้นตัว นะฮะก็เลยเกิดภาวะ ชักดาบอย่างที่รายการวันก่อน ข่าวในวงเล็บออกไปพี่น้องก็เข้าใจกันไปแล้วนะครับว่าเป็นยังไง
ข่าวในวงเล็บ ครับ ครับ
คราวนี้ก็เกิดภาวะที่ไม่สามารถจ่ายหนี้ได้รัฐบาลต้องเข้ามาอุ้มช่วยเหลือแทน
อือฮึ
ธนาคารต่างๆก็จะเข้ามาช่วยมาเทคโอเวอร์นายทุนต่างชาติก็เข้ามาเทคโอเวอร์
เข้ามาช่วยยื่นมือเข้ามาช่วย
สถาบัน ยื่นมือเข้ามาช่วยสถาบันใหญ่สุดก็คือสถาบัน IMF
ครับ
กองทุนการเงินระหว่างประเทศ
ครับ
ซึ่งก่อตั้งโดยกับบรรดาชาวยิวทั้งหลายกองทุนชาวยิวทั้งหลายซึ่งก่อตั้งกันในสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง
ซึ่งประเทศไทย ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยเด็กสมัยนี้ไม่รู้ไม่แน่ใจยังได้ยินหรือเปล่านะแต่สมัยผมเนี่ยได้ยินติดกันเป็น10ปีเลยนะ
ครับผม ครับผม
ปีนี้รัฐบาลใช้หนี้ IMF
ไปแล้วเท่าไหร่ยังไง
ปีนี้ก็ใช้อีกปีนี้ก็ใช้อีกคือมันมาจากต้มยำกุ้งนี่แหละที่เราไปกู้มาเพื่อเพิ่มค่า
ต้มยำกุ้งนี่แหละ
GDP จนสุดท้ายไม่มีเงินใช้
ไม่มีเงินใช้
รัฐบาลก็อุ้มไม่ไหวทุกธนาคารอุ้มได้บางธนาคารต่างชาติยื่นมือ
ครับผม ครับผม เข้ามาช่วย
ถ้า ลองมองกันเหมือนกลยุทธ์สงครามเหมือนกับเขาเนี่ยได้วางหมากทุกอย่างมาแล้วเพื่อรอเวลาที่เขาจะเข้ามาเทคโอเวอร์
ครับผม
ในสภาพที่เขาเป็นพระเอก
ครับผม แต่ทั้งที่เรารู้ว่าเขาไม่ใช่พระเอก
อือฮึ
ปัจจุบันตอนนี้ยุโรปกำลังโดน
ครับ
ยุโรปกำลังโดนเพื่ออะไรทั้งที่ฐานที่มั่น ของชาวยิวคือยุโรปและอเมริกาแต่ถามว่าทำไมวันนี้ยุโรปถึงโดนเพราะเขาต้องการจะยึดครองแบบเบ็ดเสร็จในยุโรปให้หมด
อือฮึ
ให้เป็นของเขาให้หมด ผมยกตัวอย่างเมืองไทยเนี่ย
อือฮึ
วันหนึ่ง GSM เนี่ย เคยเป็นของเราใช่ไหมฮะ
อ่าใช่
ดาวเทียมไทยคมเนี่ยไทยคมเนี่ยเคยเป็นของเราใช่ไหมฮะแต่วันนี้มันเป็นของสิงคโปร์ครับ
ครับ อืม
โดยเทมาเซก เขาใช้เวลากี่ปีนะฮะในการสร้างตัวละครหนึ่งตัวขึ้นมาเนี่ยสร้างขึ้นมาหนึ่งคนโดยจอร์จโซรอสเนี่ยสร้างขึ้นมาแล้วมีความสัมพันธ์ทางด้านสายยิวของเขาเนี่ยนะฮะให้มีคนไทยเชื้อสายจีนหนึ่งคนขึ้นมาเนี่ยรวยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็สร้างระบบเครือข่ายขึ้นมาจนกระทั่งว่า ใหญ่โตมหาศาล อันดับหนึ่งของเมืองไทยสุดท้ายแล้วเนี่ย วันหนึ่งเขาก็เอาคืน
อืม
โดยที่เราทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เพราะวันนี้ เครือข่ายระบบสื่อสารมวลชนของเราก็ถูกครอบครองโดยระบบชาวยิวหมดแล้ว สื่อของเรานะทีวีโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ครอบครองโดยเบื้องหลังเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้ว นะฮะระบบการรักษาการศึกษาของเราก็ต้องอิงกับ สถาบันเมืองนอกระบบ รักษาพยาบาลของเราก็ต้องอ้างอิงกับระบบ สาธารณสุขเมืองนอก
อือฮึ
เพื่อมันเป็นสากลคำว่าสากล
ครับ
คือสิ่งที่เขาวางแผนเอาไว้มาตรฐานที่เขาวางเอาไว้ให้เราเป็นอย่างเขา
ครับ ต้องทุกอย่างต้องกลับไปอิงที่เขา
ถูกต้องผมเนี่ยเป็นผม
ถ้าไปไม่ถึงมาตรฐานเขาผม support ให้
สมมติผมเป็นผู้เลี้ยงกุ้ง
ครับ
ผมเนี่ยเลี้ยงกุ้งแต่ผมจะขายกุ้งให้อเมริกาเนี่ย
อือฮึ
ผมต้องซื้อเครื่องตรวจ มาจากอเมริกาก่อน
ครับ
เพื่อให้สินค้ากุ้งกับผมเนี่ย
ผ่านมาตรฐานที่จะขายอเมริกาได้
ผ่านมาตรฐานเพื่อให้เขาไม่เสียบุญการค้ากับบ้านเรา
อือฮึ
เนี่ยสิ่งที่เขาต้องการสิ่งที่เขาทำกับเราอยู่แล้วมันมีผลอย่างเช่นต้มยำกุ้งเนี่ยนะคนจำนวนแค่ประมาณ 1% ในประเทศนะฮะ
ครับ
ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอีก 99% ที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยที่วันหนึ่งเราเคยใช้มีเงินมีทองพอใช้อย่างเช่นผมจะซื้อรองเท้าคู่หนึ่งผมยกตัวอย่างรองเท้ายี่ห้อ
อือฮึ
Adidas คู่หนึ่งราคา 1,000 บาทในสมัยอดีตปัจจุบันเนี่ยรองเท้า
อืม
Adidas พี่น้องไปจับดูนะฮะ มันยี่ห้อแต่ละตัวเนี่ยมันไม่ต่ำกว่า 3,000 บาท
อือฮึ
เพราะว่าค่าเงินที่เปลี่ยนไปแล้วเราต้องรับผิดชอบตรงนี้ด้วย เราเนี่ยต้องรับผิดชอบตรงนี้ด้วยและสิ่งที่ผมคุยไปในตอนต้นว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากับธนาคารเนี่ยที่ว่าเงินเราเนี่ย
ซึ่ง เข้าไปอยู่ในระบบ
เข้าไปอยู่ในธนาคารแล้วเรามีความมั่นคงว่าเรามีเงินเท่านี้แล้วเราจะเบิกมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ตอนสมัยต้มยำกุ้งนะฮะมีพี่น้องคนหนึ่งเนี่ยมีเงินอยู่ในธนาคารเป็นล้านบาทแต่จะไปเบิกธนาคารเนี่ย400,000 บาทเบิกไม่ได้ธนาคารไม่มีเงินให้เบิก
ธนาคารไม่มีเงินให้
อันเนี้ยผลมันปรากฏแล้วว่าเป็นจริง
ครับ
ว่ามันเป็นสิ่งที่แหกตาเป็นสิ่งที่หลอกลวง มันมีคำขวัญในการที่จะเร่งนโยบายการกระตุ้นการตลาดของธนาคารในยุคแรกแรกเริ่มนะฮะในสมัยที่ธนาคารออมสินเพิ่งเปิดใหม่ๆเนี่ยเขามีโปสเตอร์นะฮะเขียนว่า เมื่อก่อนมีเงินเท่าหนวดกุ้งเนี่ยนอนสะดุ้งทั้งคืน
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมีทองท่วมหัวเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวเพราะเรามีธนาคารคอยดูแลให้
อืมครับจริงๆแล้วน่ากลัวนะ
จริงๆแล้วน่ากลัวนะ
ถ้าฟังทั้งหมดที่เราคุยกันมาตลอด
ผม มันไม่ได้มีแค่นั้นมันไม่ได้มีแค่นั้นนะฮะคนที่ครองระบบการเงินโลกทั้งหมดเนี่ยคือยิว
ครับ
เราเอาเงินแท้ไปฝากเขา
อืม
เงินแท้ๆเนี่ยไปฝากเขาหมายถึงทองแท้ๆเงินแท้ๆมูลค่าทรัพย์สินแท้ๆไปฝากเขาผมไม่เอาเงินไปฝาก1
ครับ
ล้านบาท วันนี้เนี่ยเงินบาทไทยมีอยู่40 บาทต่อดอลลาร์
อืมฮึ
แต่วันหนึ่งเขาต้องการจะลดค่าเงินบาทเราเนี่ยเขาทำให้ค่าเงินบาทของเราเนี่ยมันอ่อนลง
อืม
เงินเราที่ไปฝากไว้วันก่อนเนี่ย1 ล้านบาทเนี่ย
ขาดทุน
มันจะลดไปเรื่อยตัวเลขมันเท่าเดิมแต่มูลค่ามันลดลงอะฮะเพราะอะไรล่ะฮะเพราะมูลค่าในค่าเงินบาทเราลดลงเขาต้องการให้ลดเท่าไหร่ก็ได้เพิ่มเท่าไหร่ก็ได้ส่วนสุดท้ายแล้วนะคนที่ได้แต่กลับได้เนี่ยก็คือคนที่คุมระบบ
ครับ ครับ อือฮึ นี่คือผลเสียที่เราเห็นได้อย่างชัดเจนกับการ เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับระบบธนาคารซึ่งเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยเราเลิกคุยแล้ว
ครับผม เลิกคุยแล้ว
ไม่ต้องคุยแล้ว
มัน
อันนี้เอาแค่ธนาคารธรรมดา
อันนี้เรื่องเล็กเลยฮะแต่ผมมองว่าคนที่คุมทุนน่ะถ้ามันอยู่ในระบบทุนนิยมเหมือนกัน
ครับ
ระบบทุนนิยมเนี่ยคือการบริหารทุนอย่างมีประสิทธิภาพแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในมุสลิมเราเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพแต่ต้องมุสลิมที่รู้รายละเอียดด้วยนะฮะแต่ถ้าเกิดไปอยู่ในคนที่ไม่รู้
ครับ อือฮึ
ถึงคุณค่าของมันแล้วก็มิหนำซ้ำเป็นศัตรูกับมุสลิมเนี่ยอันตรายที่สุด เพราะวันนี้นะฮะเพราะวันนี้เนี่ยที่เราโดนทำลายล้างทุกวันนี้เพราะว่าอเมริกาเนี่ยมีทุนมหาศาล
แต่ ครับ อือฮึ
มีทุนมหาศาลจะพิมพ์ดอลลาร์เท่าไหร่ก็ได้
ผมสามารถพูดได้ไหมว่าเงินทุนส่วนหนึ่งของพวกประเทศมหาอำนาจพวกเนี้ย
จะ
มาจากเราส่วนหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้องครับ
เราเอาเงินของเราไปเข้าใน
เรา เนี่ยนะฮะไปเข้าของเขาเองและไปสร้างฐานความแข็งแรงให้กับเขา
คลังของเขา ครับแล้วเขาก็กลับมา
และเขาก็กลับมาโจมตีเรา
เล่นงานเรา
เล่นงานเราเพราะเราไปยึดเขาเป็นมาตรฐาน
ครับ
วันนี้เราไปยึดเขาเป็นมาตรฐานวันนี้ผมถามวันนี้ในประเทศ
อือฮึ
อาหรับของเราเนี่ยโอเปกของเราเนี่ยนะฮะเป็นคนคุมบ่อน้ำมันจริงเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันจริงแต่เคยตั้งราคาน้ำมันที่ออกจากเตาได้ไหม
ครับ อือฮึ
เคยตั้งน้ำมันที่ออกจากบ่อตัวเองได้ไหม
ไม่
ตั้งไม่ได้แค่มาประกาศจะขึ้นจะขึ้นอย่างเงี้ยซึ่ง
ได้แค่ขู่
ได้แค่ขู่แล้วก็ขึ้นทีได้
ครับ นิดนึงแต่ราคาที่มันดีดตัวกลับมาจาก
นิดนึง ไม่เท่ากันเลยผมยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งในเมืองไทยเราเนี่ยความฉลาดของคนไทยเราของผู้นำประเทศไทยเราเนี่ยมันมีเขาเรียกว่ากึ๋นนะฮะ
อือฮึ
กึ๋นที่เราไม่มีหรือว่าเรามีแต่เราไม่กล้าใช้เพราะเราเป็นลูกน้องของคนอีกคนที่คอยบงการเราอยู่
ครับ
ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นจริงมากกว่าผมเชื่อว่าคนแต่ละคนก็สามารถคิดได้ผมเองก็สามารถคิดได้คนใต้ก็สามารถคิดได้ว่าวันนี้ทำไมเราคนใต้เราเนี่ย มียางพาราเยอะแยะมากมายเลย
ครับ
แต่ทำไมวันนี้เมืองไทยเราไม่ผลิตยาง ไม่ผลิตยางที่เป็นยาง
เรา ไม่ผลิตยางแปรรูป
แปรรูปทำไมเรา
เราได้แต่เอาวัตถุดิบราคาถูกไปขายให้เขาแปรรูปแล้วกลับมาขายให้เราในราคาแพงกว่าหลายเท่า
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ เหมือนกันวันนี้ทำไมมุสลิมเราที่ถือครองทรัพยากรมากมายมหาศาลเนี่ย
อือฮึ
ทำไมเราเป็นแค่ผู้ที่ คอยตามที่เขาลากจมูกเราสนสะพายเราแล้วเราก็คอยเดินตามเขาวันนี้เราเลยต้องมาลืมตาไง
ครับ ครับ
ลืมตาดูว่าโลกนี้ที่แท้จริงมันขับเคลื่อนไปเนี่ยมันขับเคลื่อนไปรูปแบบอะไร
ครับ
ขับเคลื่อนไปอย่างไร
ครับผม
แล้วเราจะรู้จักเราจะมีสติแล้วเราจะมีอิสลามเนี่ยถ้าเกิดเรานำมาใช้เราก็จะเป็นคนที่ตาสว่างเห็นสัจธรรม
ครับ ครับญะซากัลลอฮุค็อยรอนครับนี่ก็เป็นเรื่องราวความน่ากลัวและก็ที่มาที่ไปของ ระบบใหม่ที่เรียกว่าธนาคารแล้วก็ระบบ หุ้นนะครับซึ่งมุสลิมเราทุกวันนี้เนี่ยเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องโดยไม่สามารถ แยกตัวเองออกมาได้
ครับผม
นะครับก็หากได้รู้ได้เข้าใจแล้วเราก็น่าจะสามารถมองได้ว่าชีวิตของเราหลังจากนี้จะดำเนินไปยังไงเราจะประคองทรัพย์สินของเรายังไงจะยอมเอาเงินของเราเข้าไปเป็นหลักค้ำประกันให้กับเขาโดยง่ายดายหรือไม่นะครับวันนี้ก็เป็นสาระดีๆจากรายการลืมตาดูโลกนะครับผมอับดุลฟัตตาห์ ยินอรินและคุณอารัชมีล่ามครับต้องลาพี่น้องทุกๆท่านไปแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในเทปหน้าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับผม ครับผม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ